คงจะสงสัยเรื่องของสมาคมตำรวจสาขานราธิวาสว่ามีที่มาที่ไป
ทาง คุณบุษรานะครับได้ นำเรียนนะครับให้ พวกเรานะครับ แล้วก็ท่านก็มี ไม่รวมใน กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งตัวสมาคมเองเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่สโมสรนายกสมาคมเนี่ยมีทั้งหมดนะครับเจ็ดท่านนะครับซึ่งแต่ละท่านนั้นก็จะรับผิดชอบผบตรนะครับก็คือทุกท่านที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาสและก็ในพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยจะ นำเสนอหรือติดตามนะครับข่าวสารของสมาคม แล้วก็ทางสมาคมเองเนี่ยก็จะคณะกรรมการสมาคมนะครับของแต่ละ จังหวัดนะครับก็คือแต่ละสาขานะครับภาคภาคภาคประชาชนเนี่ยนะครับก็อีกห้าท่านนะครับก็รวมเป็นสิบสองท่านนะครับ แล้วก็ซึ่งทางนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับก็ ข้าราชการตำรวจนะครับที่ไม่ได้รับการเป็นธรรมในเรื่องความคิดเห็นนะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะของข้าราชการตำรวจแล้วก็ของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ทั่วรับความคิดเห็นต่างๆก็ มีมติว่าเนื่องจากว่าทางสมาคมเนี่ย นะครับ ที่ไม่มากนักนะครับแต่ก็ ทางคณะกรรมการนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการทุกท่านเนี่ยมอบเงินให้กับทางบุตรหลานนะครับของข้าราชการตำรวจที่เรียนดีนะครับ แล้วก็จนกระทั่งในปีนี้ บางครอบครัวเนี่ย ข้าราชการตำรวจเนี่ยบางทีพ่อเนี่ยทำงานอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็แม่ก็เป็นแม่บ้าน
อีกหนึ่งประเภทนั่นก็คือธนูแบโบนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ในการเปิดธนูแบโบ เรามีนักกีฬาที่เป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว โดยปกติเวลาจังหวัดไหนจัดงานนะครับ เราก็จะไปร่วม
เข้ามาในป่าไม่ทราบ ไม่ทราบว่าหลายคนหลงทางนะครับ พื้นที่ทั้งหมดในค่ายในบริเวณนี้สอง เยาวชนสามจังหวัดชายแดนใต้ใน ชื่อว่าดาลาบารู ตี
คู่ครับ แต่ในส่วนของหอการค้าอยาก ให้ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัด
ฟิล์มชาแนลด้วยนะคะคะพี่จำนงคะ ค่ะ
ด้านบนนะครับ อันนี้
ถามว่าราคาคันธนูนี้ราคาเท่าไหร่ได้เนี่ยโดยประมาณ
ครับ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนคันธนูให้กับชมรมนะครับ <laughs> เขา
โอ้โห
อ่า นี่คือเป็นการยิงแบบนิ้วโป้งนะครับ
โอ้
ยิงนิ้วโป้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งคือยิงแบบสามนิ้วนะครับ นะครับ
อ๋อนี่นี่เล่นเล่นนี่แค่ลองลอง
เอ่อธนูเป็นระยะเวลาในการฝึกซ้อม
ค่ะ
ต้องซ้อมต้องซ้อมจน
ยิ้มเหมือนเจอรักแรกหน่อยค่ะ